ในร้านค้ากาชาดังนี้นะคะ เพื่อนๆมองไปที่ข้างล่าง มันจะมีคำว่าเพื่อน แชท ร้านค้า สนุก แล้วก็เพิ่มเติม เลือกคำว่าร้านค้า ปุ่มสีฟ้านะ แล้วมันจะขึ้นกาชา สัตว์เลี้ยง แพ็กเกจ แฟชั่น ผู้เล่นมือใหม่ ของขวัญ อินทีเรีย และเฟส ให้เลือกกาชาอันแรกเลยที่มีวงกลมสีฟ้าขาว กดไป มันก็จะขึ้นกาชาที่เราต้องการจะสุ่มแล้วก็เลือก อันนี้เราจะมาเอาอันที่ลดราคานะ 600 บาทเอง เป้าหมายของเราคือ อะไรดีอะชุดนี้น่ารัก เป้าหมายของเราคือเอาอะไรดีอะเอาหายากดีไหม หายากนี่เลย เราก็จะเอาหายากไอ้นั่นนะ แล้วก็ลองสุ่มดูนี้ว่ามันจะได้หรือเปล่า แต่ว่าขอให้มันได้นะ คืออยากได้ โอเค เราก็จะมาสุ่มกัน ดื้อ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 ลุ้นลุ้นลุ้นปั๊บ ได้อะไรอ่ะ สุ่มอีก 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 สุ่มอีกสิ โอ้ย ได้อาบน้ำด้วย แลด้วยนะคะเมื่อกี้ ว้าว ได้ออร่า ค่ะ อีกครั้งให้โอกาสอีกครั้ง ครั้งสุดท้าย เดี๋ยวอันนี้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายให้โอกาส ได้นะ ได้เครื่องจัดการนะคะ ก็สุ่มกันไปแล้วกี่รอบเนี่ย โอ้ ดูสิ สะสมเยอะแยะเลย เพื่อนๆก็อย่าลืมมาลองสุ่มกาชามาใหม่ดูนะคะ เพื่อเสี่ยงดวงว่าเราจะได้อะไร ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ และสามารถแอดมาที่ตัวนี้ได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย